สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันสิ้นเดือนนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับผม คลิปนี้แซมจะพามาดูรถเตรียมส่งมอบสิ้นเดือน สาม คันนะครับ สาม คัน สาม สไตล์เลย นะครับผม ก็เป็น Isuzu หนึ่ง คัน แล้วก็ Revo สอง คันนะ นี่ คันนี้ หนึ่ง คันนะครับผม เริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะครับผม อ่า คันนี้จะเป็น Isuzu หัวเดี่ยวนะครับผม D-Max นะ ตอนเดียวเป็นแบบตู้บานสไลด์นะครับผมนี่ นี่นะบานสไลด์แบบนี้นะ นี่นะครับผม แบบนี้เลย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม นี่ เลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน เท่านั้น ไม่น้อยมากนะ นี่ นี่นะครับผม เตรียมส่งมอบแล้วนะ ก็เหมือนเดิมครับ ระบบไฟต่างๆ แซม recheck ให้หมดนะครับผม ห้องเครื่องล้างให้เรียบร้อยแล้ว เตรียมส่งมอบนะครับวันนี้ คุณลูกค้ากำลังเดินทางมาแล้วนะครับผมนี่ อันนี้เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ อันนี้เตรียมส่งมอบแล้ว นะครับผม นี่ มาลองปิดฝาก่อน ปึ๊บ นี่ นี่ไฟนี่แซมก็เช็คให้รวมถึงด้านบนเนี่ย ไฟด้านบนเนี่ยเช็คให้หมด นะครับผม รวมไปถึง ไฟด้านแก้ม หรือแม้กระทั่งภาษี เดี๋ยวต่อจัดการให้นะครับ นี่ไฟด้านบนเช็คให้แล้ว ติดพร้อมหล่อพร้อมใช้ทุกดวง ภายนงภายในนี่ทำความสะอาดให้หมดเรียบเรียบเนียนๆ นะครับผมดู นี่นะครับผม นี่ ตู้บานสไลด์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ความสูงแซมคิดว่าน่าจะประมาณสองเมตร สามสิบ สองเมตรสองนะ ความสูง นะครับผมเนี่ยบานสไลด์ก็เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงลงมา แบบนี้ครับ หรือว่าดึงขึ้น เนี่ยครับ มันจะเปิดได้เฉพาะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งฝั่งขวา ส่วนด้านท้ายเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัว ไว้ล็อกรถเข็นนะ ล็อตนี้ยังมีรถอยู่นะ นี่ไฟท้ายติดหมดทุกดวงนะ ดู ด้านบนด้วยติดหมด แซมเช็คให้หมดนะดูนะครับผม อ่า นี่นะ อันนี้หนึ่งคันที่ เตรียมส่งมอบวันนี้นะ ส่วนคันนี้ ลูกค้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม รอรับรถนี่จะเป็น Isuzu อ่าไม่ใช่อ่า Toyota Revo Smart Cab เกียร์ธรรมดาปี สิบเก้า นะครับสำหรับคันนี้นะ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นสองพัน ป๊าด สี่หมื่นสองพัน นะ เป็น Smart Cab ตู้ทึบ Carry Boy นะครับผมนี่ สวยๆ ปิ๊งๆ เลยเหมือนเดิมครับ ไฟเฟยเราก็ recheck ให้ทุกอย่าง พร้อมหล่อเช่นกันนะครับผมนี่ดู นี่นะครับผม ช่องเครื่องก็ปิ๊งเหมือนเดิม นะครับหล่อๆเนี่ยสะอาดกิ๊บๆเลยดูเนี่ยครับ เนียนๆนี่สวยงามมากนะครับ คันนี้รถสวยมากนะครับลูกค้าได้ไมล์น้อยมาก สี่หมื่นสองพัน เนี่ย อ่าดู ไม่สนิมเลยสวยจริงๆคันนี้นะ คันนี้ปีสิบเก้านะครับผม ปีสิบเก้า เนี่ยไฟเฟยติดหมดนะดูภายในกันหน่อย เนี่ย สวยมาก เนี่ยนะครับ สี่หมื่นสองพัน ดูเลขไมล์ สี่หมื่นสองพัน เท่านั้นนะคันนี้ ไมล์น้อยมากนะคันนี้ไมล์น้อยมาก แถมคันนี้ได้ได้ในส่วนของตัว ล็อกเบรกด้วยเนี่ยเราก็ให้ตามนี้เลยล็อกเบรกล็อกลูกแคลิบอยล็อกล้ออะไรให้ครบหมด นะ เก็บงานให้หมด เนี่ยดู สวยงามเลยช่วงลงช่วงล่างปิ๊งเลย นะ เนี่ย แซมดูให้ทุกคันนะคันไหนที่เป็นสนิมแซมก็ไม่แนะนำนะคันนี้ปิ๊งดู สวยๆเลยเนี่ยเป็นแคลิบอยตู้ทึบ อึ๊บอ่ะ ด้านทงด้านท้ายแล้วก็เก็บงานให้หมดเรียบๆรวมไปถึง ระบบไฟต่างๆก็รีเช็คให้ทั้งหมดนะครับผมไม่ต้องห่วง นะครับผม ส่วนคันสุดท้ายไม่ใช่คันสุดท้ายดิคันที่สามที่แซมจะส่งวันนี้ปลายเดือนนะ เป็นแคปรีโว่โครงส้มนะปีสิบหก เนี่ย แคปรีโว่โครงส้มปีสิบหกอันนี้คือเก็บงานแล้วนะครับผม ในส่วนของตัวโครงส้มเนี่ยคุณลูกค้าท่านนี้เนี่ย เขาเก็บไว้ใช้งานแต่ว่าให้แซมทาสีให้ใหม่เนี่ยแซมก็เก็บงานให้หมดเนี่ย ทาสีให้เรียบร้อยเลย เนียนๆเลยนะ ส่วนคุณลูกค้าถ้าไม่อยากได้โครงส้มให้แซมเอาออกแซมก็จัดการให้นะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับผม ตัวนี้นะครับผม นี่นะ นี่เลย สวยมากนี่นะครับ กลุ่มนี้ยังมีรถอยู่นะครับผมกลุ่มนี้ เลขไมล์กลุ่มนี้ก็อยู่ราวแสนหกนะครับผมกลุ่มนี้ราคา สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะ ดู นี่นะคันนี้เลขไมล์แสนหกสอง นี่นะครับผมแซมลืมแจ้งราคาไปนะครับผมอ่ะแซมบอกก่อนทั้งสามคันที่แซมเตรียมส่งวันนี้ จะเป็นรูปแบบบริษัททั้งหมดเลยนะครับรูปแบบบริษัททั้งหมดซื้อเงินสดทั้งหมด ถ้าเป็นรูปแบบบริษัทเนี่ย ข้อดีคือ เราสามารถเอา VAT ที่อยู่ในราคาตัวรถเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะปลายปีนะ อันนี้คือสิทธิพิเศษนะซื้อกับแซม ไม่มี VAT แล้วยังเอา VAT ข้างในราคาตัวรถเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้อีกปลายปีนะ คันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นสี่พัน ปี สิบเก้า นะ ส่วนคันนี้ปี สิบหก ราคา สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม อ่าเนี่ยเขาให้ตามนี้นะ แต่ว่า ตัวนี้จะไม่มีแครี่บอยนะ ไม่มีกระบะแครี่บอยนะครับผม จะได้ถุงเครื่องมือ อ่ะไม่ใช่ถุงเครื่องมือที่เครื่องมือใส่ของแบบนี้นะ ก็ให้ไปตามนี้ทั้งหมดนะครับผม ส่วนอีกคันหนึ่งปี สิบเจ็ด คันนี้ปี สิบเจ็ด นะ เลขไมล์ห้าหมื่น นี่คันนี้ ราคาคันนี้ สองแสนหกหมื่นสี่พัน นะดู นี่เลขไมล์ ห้าหมื่นหก ราคา สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท สามคันนี้ซื้อเป็นเงินสดทั้งหมดนะครับผมในรูปแบบบริษัทรูปแบบนิติบุคคลทั้งหมดนะ ซื้อเงินสดยังเอา VAT ข้างในราคาตัวรถไปลดหย่อนภาษีด้วยด้วยพี่ปลายปีนะ ใครสนใจโทรมานะ รับรองว่าหล่อๆ สวยๆ แบบนี้รถหอมๆ ทุกคันแน่นอนนะครับ เบอร์แซมเบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามแซมนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ